สุผู้สุคนครับผม มื้อนี้ก็สิโทรเอาแนวทางลาวพัฒนาของช่างคม วันศุกร์ที่สิบเก้าธันวาคมสองห้าหกแปด ผลลาวพัฒนาเมื่อคืนนี้มันออกศูนย์เก้าเก้าล่างก็คือสามศูนย์ เลขเป่าเลขเบิ้ลมาอีกแล้วพี่น้อง เดือนพฤศจิกาก็เบิ้ลคักบ้านเบิ้ลคักแล้ว บานนี้เดือนธันวากลับมาเบิ้ลนี่ละเก้าเก้าหน ไปบักสูงเร็วเลยสุดยอดปลายย่างเลยเนาะพี่น้องเนาะเก้าเก้าแล้วว่าซั่น ส่วนเลขล่างก็สามศูนย์นะพี่น้องเด้อ ของช่างคมนี่ ให้ห้าห้าหกหกไปออกเก้าเก้าหุ่นไก่เพราะป่านนี้ยังพี่น้องพวกนี้ ให้ห้าศูนย์หกศูนย์ไปออกสามศูนย์ บ่ไก่เลยเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนเลขเบิ้ลกะหกหกก็ไปออกเก้าเก้าบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวขีโทเอาแจมือใหม่ของสร้าง ช่างคมเลย หลายงวดล่ะ มีแตะเล่าต่ำ วันศุกร์ สิบเก้า รัฐบาลไทยช่างคม ลงวันที่ผิดเลขออกวันที่สอง ไปลงวันที่สามสิบ ลงไปแล้วสองมือตะตองวดคน คนเบิงหกร้อย คนบ่เบิงเนาะพี่น้องเนาะ ลงวันที่ผิดคนบ่เบิงเลย ลงสองมือคนเบิงหกร้อย ลงวันที่ผิด ว่างบ่น้อ ไปแก่ได้มุมใดน้อ บ่โทรศัพท์ติดตัวบ่เหรอ คือห้อยไว้ต้นไม้บ่ ฮอดบ้านแล้วแม่นบ่
ครับผม
เอา เอาลาวพัฒนาที่พอสร้างขอลาวพัฒนา
ครับผม
เรียกมันไปไกลโพดไปฮอดยอดย่างพุ่นไป
ว้าย
เก้าเก้าไป ให้หกหกไปออกเก้าเก้า
เออ คือศูนย์เนาะใกล้กันเนาะ
อืม เอา เห็นแล้วบ่ตำราเห็นตตำราเห็นแล้วบ่
เห็นแล้วอยู่เฮียน
โอ้ อันเรื่องมาม่าแม่นบ่
ลืม
โอ้ย เอาบน วิ่งตัวไหนพอสร้าง
วิ่งหนึ่งกับสอง
หนึ่ง สองเลขติด
ห้าหกเจ็ด
ห้า หกเจ็ด จับคู่
หนึ่งห้า
หนึ่ง ห้า
หนึ่งหก
หนึ่งหก
หนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
สองห้า
สองห้า
สองหก
สองหก
สองเจ็ด
สองเจ็ดโอ้นกเขานกเขาคือขันดีเนาะ
ไปสามตัว เจ็ดหนึ่งหก
เจ็ด หนึ่ง เจ็ดหนึ่งหก
ครับผม แปดสองห้า
แปด สองห้า
ไป มากันเบิ้ลได้กันเป็นตัวงวดนี่ร่องมึง
กันเป็นตัวเตี้ย
ครับผม
จักคู่ละกันเป็นตัวนี่
สองคู่ เก้าห้ากับเก้าแปด
โอ้ งวดนี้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 บ่กันกันเบิ้นเนาะ
บอครับล่องกับปูเบิ้ง
โอ้ โอ้เป็นโอ้ไปเขียนกันเบิ้นเอาเอากันกันกัน ตัวใดก็เก้าห้าวะ
อ่า ครับเก้าห้ากับเก้าแปด
เก้าห้า เก้าแปด
ครับผมที่เขาดีแท้
อ่า อันนี้ อันนี้สูตรใหม่หรือสูตรเก่านี่
สูตรเดียวกันนี่ละ
โอ้สูตรเดียวกันอันที่ตัดออก
ครับผม
อันที่ตัดออกตัวบ่เอามาใส่บ่เอามา บ่
เออ
บ่มาจำหน่ายจักเที่ย
เออ
เอามาลองเบิ่งกันวะนี่
มาลองเบิ่ง
อันคันมันเข้าก็สิให้ต่อแม่นบ่
อ่า เอาเลขวิ่งเน้นสอง
เลขวิ่งเน้นที่สอง
ครับผม สองห้ากับสองหก
ตัวเน้นนี่สองห้าสองหก
ครับผม
เลข เลขนี่ขั้นบ่เบิ่นบ่เป่านี่เฮ็ดจังได๋ก็บ่พลาดแม่นบ่เนาะพ่อสร้างเนาะ
ครับผม
คิดว่าสิบ่พลาดอยู่ มันสิพลาด
สามตัวกับแปดสองห้า
โอ้แปดสองห้า
ครับผม
ส่วนมากมันอยากอันมันอยากพลาดแต่เลขเป่าเนาะ
ครับก็ให้กันเบิ้ลอยู่แต่ว่าหักหกหก
เออ เออให้ห้าห้าหกหกไปออกเก้าเก้าหุ่นโอ้ย อัน
กันมาตรงๆเลยบ่ต้องกลับ
อืม อันขั้นแม่นนั่นพี่น้องเฮามัก
อ่า
แปดห้าหรือว่าแปดสองนี่เฮาตัดเฮาซอยได้เด้เนาะ
ครับผม
เพราะว่าส่วนมากเลขสามตัวมันนี่เข้าแต่ตัวเน้นของพ่อสร้างนี่นะนี่
ครับผม
เลขสามตัวที่เข้าแต่ตัวพ่อสร้างเน้นนี่
ครับ
รัฐรัฐคล้ายๆรัฐบาลไทยล่ะรัฐบาลไทยก็ ขั้นตัดขั้นซอยมันก็เข้าตัวเน้นแม่นบ่
ครับ
เอาครับขอบคุณหลายๆพ่อสร้าง
ครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
เอาพี่น้องแคปหน้าจอเด้อวันศุกร์ที่สิบเก้าธันวาคมสองห้าหกแปด ลาวพัฒนาของพ่อสร้างคมให้วิ่งหนึ่งกับสองเน้นสองรองหนึ่ง เลขวิ่งเลขประกบนี่ก็คือ ห้าหกเจ็ดนี่ <coughs> วันศุกร์ที่สิบเก้าธันวาคมสองห้าหกแปดตำลาวช่างคม บนล่างวิ่งหนึ่งกับสองเพิ่นเน้นสองรองหนึ่ง เลขติดเลขประกบกับห้าหกเจ็ด อ่านซ้ำอีกพี่น้องขอโทษขออภัยอะไร มันบ่ได้พอแปดนาที ส่วนจับคู่นี่ก็แม่นหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสองห้าสองหกสองเจ็ด ส่วนเลขสามตัวนี่ก็ เจ็ดหนึ่งหก แปดสองห้าเป็นตัวเน้น สองตัวเพิ่นก็ไม่เน้นสองห้าสองหกเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ตัวกันดอกนี่ ตัวกันของเพิ่นดอกนี่ เก้าห้าเก้าห้าเก้าแปดนี่เป็นตัวกันเด้อพี่น้องเด้อเอาตามนั้นล่ะ ขอบบุญขอบคุณพอสร้างคมหลายๆที่แบ่งปันแนวทางลาวพัฒนา ขอให้พี่น้องเฮาโชคหมานเฮงๆรวยๆก่อนปีใหม่นี่ เฮาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม